ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนครับทางช่องคือเก่านะครับมื้อนี้เซียนนาดีก็เดินทาง มาหน้าบันสวนนะครับ หลังจากไปทำบุญอยู่วัดแล้วเนาะครับเนาะก็เลยมาแวะหดผักนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ ไปตามรัฐบาลไทยนะครับ ครับรัฐบาลไทยของปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิต่อสายไปหาปู่นะครับเนาะปู่สิว่างบ่นะครับ เพราะว่าได้ยินปู่ว่าสิฟันหางเดียวนะครับ เพราะว่าเลขรอบนี้ ของปู่มาแรงอีหลีพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิโทรตามปู่เบิ่งเนาะพี่น้อง FC ต่อสายบางก่อนนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ ติดต่อบ่ได้ครับกับอาจารย์เอ่อ <coughs> นมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
ครับมาตามตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเด้อปู่
ครับ
อ่าทางคุณเป็นไรฟ้าครึ้มบ่ปู่มี
ครึ้มอยู่
ได้ยินข่าวว่าอันกรมอุตุว่าที่มีลมพายุ
แม่นมันแดดอ่อนๆหนึ่ง
ครับ อยู่นี่กำลังเริ่มครึ้มมาครับปู่
บ่
ครับ รอบนี้ปู่มั่นใจครับว่าปู่
มั่นใจแล้วนี่เน้นไว้แล้วทีนี้
เอาครับ ครับผมเขียนหัวข้อไว้กันเด้อปู่
อืมอันสุดท้ายแล้ว
ปู่ผมเขียนหัวข้อแป๊บหนึ่งคุยกันไปจักหน่อยกันเนาะ
แต่ แต่ตัวเลขมันสิเปลี่ยนเด้
ตัวเลขมันสิเปลี่ยนบ่ปู่
อืม
เอาเอารอบเอาตัวเปลี่ยนนี่ล่ะปู่เอาตัวใหม่นี่ล่ะ
อ่าเพราะว่าสิบ่มีเวลาหลายเพราะว่าสิไปลงอุโบสถ
โอ้
วันนี้วันพระใหญ่
โอ้ครับผมปู่
อืมอ่าเด้อ
ครับผม
บนวิ่งหก
บนวิ่งหกที่ปู่
ครับ
บน วิ่ง วิ่งหกตัวเดียวที่ปู่
ตัวเดียว
โอ้ยวิ่งหกตัวเดียวที่ครับปู่
อ่าสามตัวเด้อ
ครับ
เก้าหกสอง
สามตัวเก้าหกสอง
แปดหกสอง
เก้า หก สอง แปดหกสองที่ปู
แมน
ครับ
เม็ดเดียวหกสอง
อืม เม็ดเดียวหกสอง
อ่าล่าง แมน
ครับผมปู
ล่างวิ่งเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวปูผมเขียนก่อน <laughs> เขียนมาท่านครับเดี๋ยว เม็ดเดียว หกสองนะปูเนาะ
ครับ
ครับผม ล่างบันปู
ล่างวิ่งเจ็ด
ล่าง วิ่งเจ็ด <coughs> ครับแล้วแล้วแล้วเหรอครับ
เจ็ดสองสองเจ็ดเม็ดเดียว
โอ้เฉียนเฉียนเลยตัวนี้
ครับ
เจ็ด
ไอ้หกสองนี่ก็กันเป็นสองหกไว้นำเด้อ
อ๋อครับครับปู
ไอ้เน้นสามตัวเน้นไปที่เก้าหกสอง
สามตัวนี่เก้าหกสองที่ปู
แมน
ครับครับเดี๋ยวผมฮะ
แปดหกสองอันตัวรอง
ครับผม
ตัวกัน อืม
อืม
เวลาโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับปู ให้ FC ปังๆเด้อปูจะได้มีเงิน ไปทำบุญนำ
ถ้างวดงวดบางยานี่นะ
เป็นไงปู
จะได้ให้ ให้ หกสามสามหกลางไปออก
แม่ <laughs> โอ้ย
บน
มันเป็นน้ำดวงน้ำเส้นอยู่ปู
แม่น
ขนาดกลับมันขนาดบนล่างก็แล้วล่ะปู
ว่าจังไดนี่หาซื้อไว้ให้ได้ ฮะ
มันก็มันก็น่าจะซื้อบนบนล่างก็แล้วล่ะแต่ว่าบ่พากันบนกันล่าง
แม่น
ครับ
บางคนนี่เห็นว่าล่างกับล่างอย่างเดียวบนกับบนอย่างเดียว
ครับปู
คือมันซื้อโพด
แม่นปู
สี่ก็ได้ ซื้อเฮาซื้อกันอ่าสมมุติว่าให้ให้บนเฮาหนักแน่เบาล่างไว้
ครับผม
คันว่าให้ล่าง ตัวไหนที่ให้ล่างนี่หนักล่างแต่เบาบนไว้
จักสิ จัก
นี่นะ
จักสิวางได้อีกเนาะปูเนาะ
เออ มันก็น่าสิได้ อันนี้เอาตัวใดตัวนั้นโหลดแบบเพิ่มเพิ่ม ออกมาบ่ได้จอย
ครับปูเอา สิย้ำ FC คักๆอยู่ดอกปู
แมน
โอ้มีแต่ตัวแข็งๆครับเล่าได้แล้วปูลงแล้วครับ
เล่าก็ได้ไปแล้วนะเล่าเนาะ เออ
รอรุ่นมื้อแลงเล่า
ฮานอยบ่ออกนะมื้อนี้นะ
ครับ เออทางทางบ้านผมมัน <coughs> เพิ่นลงอุโปตะยามเข้าพรรษาเด้ปู่ทางบ้านปู่ลงอุโปอั่น
นี่ลงตลอด
โอ
วันศีล้
ครับ
ใหญ่ทุกศีลใหญ่
แม่นอยู่ปู่มันก็ก็ดีเดะล่ะเนาะแบบนี้แหม
แม่น
บ้านทางบ้านนั้นของผมนั่นไปลงตาอั่น
เข้าพรรษาอย่างเดียว
แม่นครับปู่
อืมว่าตอนแรกทางนี้ก็คือกันนะที่นี่เขาอยากให้อันพระที่ปันปฏิโมกข์นะให้
ครับ
แบบคล่องนะ
ครับปู่
เขาเลยปันตลอดทุกศีลใหญ่
โอ้ทุกทุกวันพระใหญ่ที่ปู่
ทุกวันพระใหญ่
ครับ นิมิตฝันบ่ล่ะปู่นิมิตฝันดีบ่ครับ
ฝันอยู่ฝันว่าหันเลขออกเจ็ดสองวัฒนะ
เอ้าสมพ่อปู่ปล่อยเน้นๆแล้วเนาะฝันว่าได้ออกเจ็ดสองที่ปู่
อ่า แม่น ว่าถามเขาเจ้าว่าหันเลขออกตัวไหนน้อสูว่าโอ้ยหลวงพี่เลขออกอันล่างหันเจ็ดสองสองเจ็ด
โอ้เนาะ
ทีนี้หลวงพี่ก็ว่าโอ้ยซื้อแปดสองคือมาออกเจ็ดสองน้อ
ครับ <laughs>
เขาก็ให้เบิ้งเด้เบิ้งอัน
ห่วย แม่นแล้วล่ะปู่คันว่างั้น
หวยออกนะ
ครับผมโอ้ยแม่นแล้วปู่
กันเลยเอานี่แล้วเม็ดเดียวนี่นะ
ครับ ครับปู่
อืม
โอ้ย FC พี่น้อง FC เลขเม็ดเดียวของปู่เด้ออันนี้เลขนิมิตฝันที่ปู่อันเจ็ดสอง
แม่น
ครับโอ้ยเขียนเขียนเพราะว่ามันมีบนล่างหกสอง
คือ
ล่างเจ็ดสอง
ให้คือ ถือก็ถือบ่ถือคือบ่ถือเลยเนี่ยนะ
สองเจ็ด แม่นปู่ปล่อยแบบนี้ล่ะปู่
อืม
ถือคือถือบ่ถือก็
เพราะว่า
FC เพิ่นก็บ่ได้
หลายหลายเจ้าก็บ่มีเงินสิซื้อเนาะ
แม่นเหลือตนเหลือตน
อืม
FC เพิ่น FC ก็
คือพากันซื้อตัวตัวเดียวนั่นขาดปัดโลด
ครับผมเอาเน้นๆโลดเนาะปู่รอบนี้
แม่นตัวนี้ล่ะตัวเน้นสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้าย
อืมครับปู่
คันผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้ก็หาไว้เด้อเจ็ดสองหกสอง
โอ้เจ็ดสองหกสองที่ปู่ผู้ใดหาลอตเตอรี่หยิบจับไว้โลดเนาะ
แม่น แม่น
เอาเขียนเขียนจังซี่ล่ะปู่ก็สิหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาเก้าเจ็ดเก้าหกสองปู่นี่แหล้ว
มันเลขมันสีดัง ครับ
เก้าหกสองแล้วก็เจ็ดสองก็สิหาตัวติดอยู่ดอกกระเทียมมันขึ้นบนนำเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับนมัสการเด้อปู่
อ่าอ่าเจริญพร
ครับครับ ครับสาธุครับปู่
อ่า
เอาพี่น้อง FC มาเบิ่งมาชมนะครับเซียนนาดีสิให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC ครับ เอาเริ่มเขียนวันที่อีกแล้วนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับบนวิ่งหกเด้อพี่น้อง FC ครับ บนวิ่งหกตัวเดียวนะครับ ปู่ให้เลขสามตัวก็มีเก้าหกสองแปดหกสองเม็ดเดียวหกสองครับพี่น้อง FC ครับส่วนล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ดตัวเดียวเด้อพี่น้อง FC ครับปู่เน้นให้ฟันให้ก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับหกสองปู่ย้ำนักย้ำหนานะครับว่าให้กลับไว้พร้อมนะครับเอารอบที่แล้วนะครับ พี่น้องปู่จมให้พี่น้อง FC อยู่ว่าโทรไปหาปู่นะครับ ว่าปู่ให้อ่าเลขสามหกบ่ปู่ให้เลขสามหกแต่ว่าบ่กลับไปจมให้ปู่เสยนะครับ พี่น้อง FC เพิ่นให้ตรงๆแล้วเด้อพี่น้อง FC ทั้งล่างเทือเพิ่นก็บังไว้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเฮาคือกันนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมันไปนำกันกับรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ